สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาถึง อี พี สิบเจ็ด นะครับซีรีส์ที่นำเสนอนี้ก็ ก้าวมาทุกขณะทุกขณะ ก็เป็นธรรมเนียมนะครับผมชื่อสัญญพงษ์จิรารัตน์วัฒนานะครับจบคณะนิเทศศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีประสบการณ์ทางด้านสื่อสารมวลชนมายาวนาน ทั้งผู้สื่อข่าวผู้เรียบเรียงข่าวบรรณาธิการข่าวผู้ประกาศข่าวของช่องเก้าอสมทแล้วก็เป็น เอฟ ซี ของอาจารย์ยอดมายาวนาน ทีมงานได้ตั้งใจรวบรวมผลงานของท่านอาจารย์ยอดมาสร้างเป็นซีรีส์ Reaction เรื่องราวผีๆกับเรื่องของกฎแห่งกรรมมาเตือนสตินะท่านผู้ ผู้ชมทุกท่านนะครับให้มาติดตามรับฟังถ้าหากว่ามีความคิดเห็นประการใดสามารถที่จะให้ความคิดเห็นได้อย่างสุภาพผมจะนำไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นไป นะครับและช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ และ ขอเชิญมาร่วม เดินทางย้อนเวลาไปกับซีรีส์ในตำนานเรื่องเล่าชาวบ้านอาจารย์ยอดไปพร้อมๆกันครับ
คุณประทีปแกเล่าให้ผมฟังว่าสมัยเมื่อตอนแกยังเป็นเด็กเนี่ยแกอยู่กับย่าที่ลพบุรีครับ ใกล้ๆบ้านย่าเนี่ยติดกันเนี่ย มีบ้านของ ยายมุ้ย ยายมุ้ยนี่เขาว่าแกเป็นคนแปลกๆไม่ค่อยถูกกับย่าแต่บ้านอยู่ติดกัน เสร็จแล้ววันนั้นน่ะ คุณประทีปเนี่ย เดินผ่านจะออกหลังหมู่บ้านไปเล่นกับเพื่อนๆก็เหลือบไปเห็นยายมุ้ยผมขาวเนี่ยนั่งยองๆทำอะไรบางอย่างอยู่ที่ข้างๆขอบรั้ว ก็เลยนึกออกว่าย่าเคยสั่งเอาไว้ เอ็งจะเล่นอะไรก็ให้มันได้ประโยชน์มั่งนะ ถ้าเอ็งเห็นนางมุ้ยมันเกาะแกะอยู่แถวขอบรั้วนี่มาบอกย่าเลยนะ คุณประทีปก็เลยหยุดมองดูยายมุ้ย แกก็คงจะเห็นแล้วเพราะว่าอยู่ห่างกันไม่ถึงสองวา แต่พอคุณประทีปมองแกแกก็ทำเป็นมองไม่เห็นเอาใบไม้ไผ่เนี่ยเขี่ยใบไผ่ก้ามปูแห้งๆแกทำเหมือนกวาดใบไม้ด้วยกิ่งไผ่ เสร็จแล้วคุณประทีปก็รีบวิ่งกลับเข้าบ้านตรงไปใต้ถุน ย่าไม่ได้อยู่ที่นั่นอ้าว นึกได้ย่าคงจะอยู่บนบ้านก็เลยรีบขึ้นไปบอกให้ย่ารู้ จริงเหรอไอ้ทีบ เออจริงย่า แกอยู่โน่นเนี่ย เดี๋ยวไปดูกัน มันรุกรั้วอีกแล้วล่ะ ตอนนั้นย่าปากคอสั่นเลยรีบชวนคุณประทีปลงเรือนไปทันที ก็ตามย่าไปติดๆพอมาถึงข้างรั้วก็ไม่เห็นยายมุ้ยแล้ว ย่าก็ถามว่าอยู่ไหนมันอยู่ไหน คุณประทีปก็บอกตะกี้อยู่ตรงเนี้ยย่าหายไปแล้ว ย่าก็บอกสงสัยมันจะหนีไปแล้ว อีนี่มันร้ายมากเผลอไม่ค่อยได้ เท่านั้นเองร่างยายมุ้ยแกออกมาจากแถวแถวกอไผ่ที่แกแอบอยู่อ่า แกโดนย่าว่าแกทนไม่ไหวก็ออกมาชี้หน้าด่าย่าชอดชอด ย่าก็ไม่ยอม ก็เลยด่าไปบ้างทีนี้ก็เลยด่ากันใหญ่ พอดีพ่อคุณประทีปกลับมาจากสวนมะม่วงมาหยุดมองดู ยายมุ้ยเห็นพ่อก็รีบสงบปากสงบคำเพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นคนเอาจริง นะไม่พูดมาก ก็เลยทำให้ยายมุ้ยขยาดรีบหนีกลับขึ้นบ้านไป อยู่ต่อมายายมุ้ยเกิดช็อกตายที่ข้างๆรั้วบ้านน่าแปลกว่าทำไมแกถึงตาย เหมือนกับจะประจานตัวแกเองว่ากำลังทำอะไรอยู่เพราะว่าตรงนั้นข้างๆร่างของแกมีเสียมมีหลุมที่แกขุด มีเสาหลักเขต หรือที่เขาเรียกกันว่าเสาหินน่ะ แสดงว่าแกกำลังเตรียมที่จะรุกที่ คืนนั้นเขาตั้งศพสวดที่บ้าน หมาหอนทั้งคืน เสียงเย็นเยือกเข้าหัวใจ อยู่ๆคุณประทีปก็จับไข้ขึ้นมาดื้อๆโดยไม่ได้มีอาการว่าจะไม่สบายมาก่อนเลย แล้วต่อมาก็ไม่รู้สึกตัวเหมือนกับว่านอนหลับไปอย่างนั้นเนี่ย มารู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าบนบ้านน่ะมีคนอยู่เต็มไปหมด คงจะดึกมากแล้วเพราะว่าคุณประทีปเห็นคนพวกนั้นมองดูตัวเองอยู่ อ่ากำลังนอนอยู่บนเสื่อเก่าๆหนุนหมอน เห็นแม่ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ไม่บอกแต่ว่ากอดอ่ากอดตัว คุณประทีปไว้แล้วก็ร้องไห้ ส่วนย่าก็บอกว่าเอ็งน่ะโดนผีเข้ารู้หรือเปล่า เอ๊ะผีอะไรเข้านี่ตกใจมองไปก็เห็นหมอจาง หมอผีที่เก่งกาจของหมู่บ้านเนี่ยนั่งมองอยู่ไม่ได้พูดอะไร อ่า พอเห็นแกก็รู้สึกกลัวแล้ว แกก็ถามว่า เอ็งเป็นใครอ่ะ อ่าคุณประทีปก็บอกก็เป็นผมมาสิ แกก็ถามว่าชื่ออะไรผมก็บอกว่าชื่อประทีปแกก็ยิ้ม พยักหน้าเงึกๆบอกเออผีมันออกไปแล้วจริงๆเสียงก็เป็นเสียงของเองตะกี้ไม่ใช่เสียงเองอะเป็นเสียงยายมุ้ย คุณประทีปก็รีบถามแม่ว่ายายมุ้ยมาเข้าสิงผมเหรอเหรอแม่แม่ก็พยักหน้าบอกว่าใช่นะสิ เข้าสิงเองไม่รู้เรื่องเลยพูดอะไรออกมาเยอะแยะ ด่าย่าด้วยล่ะ อ่า เสร็จแล้วคุณประทีปก็ตกใจรีบยกมือไหว้ขอโทษย่า ย่าก็บอกว่าไม่ใช่เองหรอก อีมุ้ยต่างหากที่มันด่าข้า หมอจางบอกว่า ต้องระวังคุณประทีปให้ดีเอาสายสิญจน์ที่ผูกข้อมือออก นะ ที่ข้อมือข้างซ้ายเนี่ยมีด้ายสีขาวผูกอยู่ที่คอก็มีอีกเส้นหนึ่ง เขาเรียกสายสิญจน์กันผี ย่าบอกให้รู้แล้วก็ตบหลังตบไหล่คุณประทีปอย่างเอ็นดูรักใคร่ ทีนี้ก็สงสัยว่ายายมุ้ยแกโกรธแค้นคุณประทีปเรื่องอะไร คงจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่คุณประทีปไปบอกย่าที่เห็นแกอยู่ข้างรั้ววันนั้นแกผูกใจเจ็บ ตายไปแล้วก็ยังอาฆาตก็เลยเข้าสิง ช่วงที่ยายมุ้ยสิงอยู่แม่เล่าให้ใครต่อใครฟังว่าคุณประทีปนี่ดุร้ายมากเกรี้ยวกราดชี้หน้าด่าย่าเสียเสียหายหายหาว่าย่าเป็นคนชั่วร้ายต่างๆนานา แล้วว่าแม่ด้วยแถมยังด่าพ่อ นอกจากนั้นก็ลั่นปากว่าจะเอาย่าให้ตายเลยคอยดูไปเถอะ หลังจากเหตุการณ์นั้นย่าก็ระวังตัวมากตกกลางคืนก็จะเข้ามุ้งนอนไม่นั่งกินหมากอยู่คนเดียวอีก ตามธรรมดาแล้วหัวค่ำในย่าจะนั่งกินหมากเคี้ยวหยับหยับหยับอยู่ตรงระเบียงบ้านในความมืดเนี่ย ผีไอ้มุ้ยนี่ไม่ใช่ล้อเล่นซะแล้วอ่า แกไปที่บ้านของแกเองคืนที่เขาทำบุญเจ็ดวันให้ลูกหลานแกร้องวีดว้ายกันไปทั้งบ้าน เขาเล่ากันว่าแกมายืนแข็งทื่อที่หัวบันไดให้ลูกหลานเห็นต่างก็หวาดกลัวหนีกันโอลหม่านเสร็จแล้วแกก็หายไป ดวงวิญญาณของคนคดคนโกงคนละโมบอยากจะได้ของคนอื่นเออ มาที่บ้านเกือบทุกคืนมาที่ห้องที่เรือนที่ใช้เก็บข้าวของต่างๆหายเข้าไปในนั้นแล้วก็มีเสียงรื้อเสียงค้นหาอะไรสักอย่าง ลูกหลานนอนกันตัวแข็งเนี่ยเพราะความกลัว เสร็จแล้วแกมาเข้าฝันลูกสาวคนโต ถามว่ากระป๋องเก็บเงินของแกหายไปไหน กระป๋องเก็บเงินนั้นลูกสาวทิ้งไปแล้วเอาเงินไปใช้จนหมดแล้วอ่ะ แล้วในฝันก็บอกแกไปอย่างนั้นตามความจริงทำให้แกโกรธมากแกตบหน้าลูกสาวฉาดเลยลูกสาวสะดุ้งตื่นมือคลำหน้ารู้สึกเจ็บเหมือนโดนตบจริงๆเสร็จแล้วคืนหนึ่งคนในบ้านของแกก็ได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาอยู่ในความมืดที่ชานเรือน แล้วก็ไปหยุดอยู่ข้างโอ่งน้ำมีเสียงเปิดฝาโอ่งอลูมิเนียมมีเสียงขันตักน้ำมีเสียงดื่มน้ำอักอักอย่างคนหิวเต็มที่ ได้ยินเสียงแต่ไม่มีใครกล้าลุกขึ้นมาดูเพราะกลัวก็จนเหงื่อแตก สมัยที่ยายมุ้ยยังมีชีวิตก็ว่าแกชอบตื่นขึ้นมากินน้ำตอนดึกๆอยู่เสมอแล้วแกมักจะดื่มน้ำดังอักอักอัก อยู่มาคืนหนึ่ง ปรากฏว่าแกทำให้มีกลิ่นเหม็นไปทั้งบ้านพอทุกคนตื่นกันหมดแล้ว แกก็สั่งให้เอาเงินที่ลูกสาวคนโตเอาไปใช้คืนแกเสียให้ใส่บาตรไปให้แกไม่อย่างนั้นจะเจ็บไข้กันทั้งบ้าน ลูกสาวคนโตคือป้าม้วนนี่หนาวสั่นเนี่ยด้วยความกลัว ตอนเช้าเนี่ยไปวัดถวายเงินให้หลวงพ่อกรวดน้ำไปให้ดวงวิญญาณยายมุ้ย หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็สงบลง สงบที่นั่นจะกลับมายุ่งยากที่บ้านคุณประทีปเพราะว่ายายมุ้ยนี่อาฆาตย่ามาก อยู่ดีๆย่าล้มเจ็บปวดท้องอย่างกับใครเข้าไปบิดไส้ หาหมอรักษากินยาก็ไม่หายหน้าตาย่านี่หมองคล้ำท่าทางย่ำแย่แล้ว พ่อก็เลยหารือกับหมอจางซึ่งเป็นหมอผี หมอจางก็มาที่บ้าน พอย่าเหลือบเห็นหมอจางเท่านั้นก็รีบพลิกร่างนอนหันหลังให้ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น หมอจางก็นั่งลงใกล้ๆย่า ตอนนั้นเย็นมากแล้ว แสงตะวันอ่อนเหลืองสาดไปต้องต้นมะขามใหญ่ เสร็จแล้วลมก็พัดใบตองกล้วยนะ คุณประทีปก็มองดูย่าว่า ย่าจะทำอะไร เพราะว่ารู้สึกว่าย่าจะกลัวหมอจางเอามากๆกลัวทำไมไม่รู้ หมอจางถามย่าด้วยเสียง แบบคนกันเองบอกว่าอ่าเป็นยังไงมังยาย ย่าไม่พูดนอนหันหลังให้อย่างเดียว เป็นอะไรไปแล้ว ปวดท้องหรือไงไม่พูดไม่จาเลยอ่ะ ย่าก็ยังเงียบ หมอจางก็ล้วงมีดหมอออกมาจากย่ามเอามาเคาะที่พื้นกระดานโป๊กโป๊กปากขมุบขมิบคงจะท่องคาถาไปด้วย ปรากฏว่าพอหมอจางเคาะโป๊กนี่ย่าก็สะดุ้งเฮือกทุกทีอะนะเคาะก็สะดุ้งเคาะก็สะดุ้ง นะ อ้าวเป็นอะไรไปอะยาย ย่าที่ไม่ยอมพูดก็ร้องพอแล้วพอแล้วหยุดเคาะได้แล้ว เป็นอะไรแล้วทำไมจะเคาะไม่ได้ ไม่ชอบหนวกหูจะนอน หมอจางก็ขยับเข้ามาใกล้ย่าเคาะมีดใกล้ๆโป๊กโป๊กโป๊กย่าตัวสั่นเลย ขยับร่างหนี หมอจางก็กระซิบกระซาบกับพ่อได้ยินแว่วๆบอกผีเข้า พ่อก็พยักหน้า หมอจางก็หันไปบอกย่าว่าหันมาทางนี้หน่อยสิจะถามอะไรสักนิดนึงนะ แต่ย่าไม่ยอมหันนะนอนตะแคงเอามือปิดหู หมอจางเคาะมีดดังโป๊กโป๊กย่าก็ร้องโอ้ยทนไม่ไหวแล้วจะเคาะทำไมอะฮะหยุดเถอะหยุด หมอจางก็เคาะต่อไปอีกไม่ฟังเสียงอะย่าก็ร้องดิ้นเร่าเร่า ตวาดหมอจางเสียงเกรี้ยวกราดนะ เสียงน่ะมันเหมือนเสียงยายมุ้ยไม่มีผิด โอ้ยหยุดไว้บอกให้หยุดได้แล้วหยุดหมอจางเคาะต่อออกไปสิมาอยู่ในร่างคนอื่นเขาทำไม อ่า แกเป็นใครแกมาจากไหนอ่ะ นะย่าไม่ตอบ หมอจางก็เคาะมีดรัวถี่ขึ้นย่าก็บิดตัวโอ้ยทนไม่ไหวแล้วโว้ยไปแล้วกูไปแล้ว หมอจางก็รีบถามว่าแกคือยายมุ้ยใช่ไหม อ่าย่าก็ไม่ตอบสะดุ้งเฮือกใหญ่แล้วก็นอนแน่นิ่งไป แม่ก็รีบเข้าพยาบาลย่ายาดมยาหม่องส่งกลิ่นไปทั้งบ้านนะนวดเฟ้นกัน ต่อมาย่าก็ฟื้น ก็ถามว่าตัวแกเป็นอะไรไปจำอะไรไม่ได้เลย แม่ก็บอกว่าผีนะเข้าย่าย่าก็ตกใจถามว่าผีใคร หมอจางก็บอกว่าคงจะเป็นผีไอ้มุ้ยแหละ ย่านี่ อ่อนล้าเลยบอกโอ้ยมันอาฆาตเหลือเกิน วิญญาณยายมุ้ยพยายามเข้าสิงย่าอีกหลายหนหมอจางก็แก้ได้ทุกที นะ ไม่แต่เข้าสิงย่านะตัวคุณประทีปเองก็โดนเข้าถึงสามครั้ง มีครั้งหนึ่งกำลังอาบน้ำอยู่ที่หน้าบ้านเล่นน้ำกับเพื่อนโดดน้ำมันตูมตูมตูม ส่งเสียงล้อเล่นกันเอตโรรั่นลำคลองไปหมดนะ อยู่ๆรู้สึกว่ามีใครมาฉุดขาคุณประทีปก็ดิ้นรนเต็มที่ร้องให้เพื่อนช่วยมือก็พุยน้ำ ขาก็สะบัด กระชากจะให้หลุดจากการโดนฉุดรั้งของมือที่แข็งทื่อใต้น้ำ ไอ้พวกเพื่อนๆก็นึกก็ล้อเล่นก็บอกเฮ้ยแหมทำเหมือนคนจมน้ำจริงๆแล้วว่ะ นะ คุณประทีปก็บอกไม่ได้แกล้งมีมือฉุดจริงๆเสียงร้องลั่นดังไปถึงหูพ่อที่กำลังอยู่บนบ้านพ่อก็พรวดออกมา เห็นกำลังย่ำแย่เนี่ยพ่อโดดน้ำตูมว่ายมาช่วย ทันเวลาพอดี คุณประทีปกินน้ำเข้าไปท้องกลางเนี่ยสำลักน้ำเกือบตายอยู่แล้ว ตอนนี้แหละพวกเพื่อนๆถึงได้รู้ว่าไม่ได้แกล้ง ขึ้นบนฝั่งคลองแล้วพ่อก็ดุเพื่อนๆว่าไม่ช่วยกัน พวกนั้นก็บอกไม่รู้ว่าจมน้ำจริงๆนึกว่าแกล้ง ส่วนคุณประทีปก็มองที่ข้อเท้าข้างขวาเห็นมีรอยแดงๆที่โดนฉุดรั้งอย่างรุนแรง เสียขวัญเลยย่าต้องพาไปรดน้ำมนต์ที่วัดเรียกขวัญให้กลับมา ย่าก็บอกคงจะเป็นผีอีมุ้ยแน่ๆ คนอื่นก็เห็นอย่างเดียวกับย่า โอ้ย ไม่เอาแล้วไม่ยอมมันอีกแล้วเบื่อเต็มทีเป็นคนมันเรื่องอะไรจะต้องไปกลัวผีผีสิมันต้องกลัวคน ย่าทนไม่ไหวพูดดังลั่นบ้านเลยตอนนั้นเช้าอ่า คงจะคุยกับแม่แหละอ่า แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงแม่เลยแม่เงียบได้ยินแต่เสียงย่ามันรบกวนกันมากเกินไปอ่ะ เอางี้ดีกว่าเอาหมอจางไปเอาหมอจางมาเลยจับมันไปถ่วงน้ำไม่สิ้นเรื่องสิ้นราว เสียงที่ย่าพูดคงจะดังไปถึงหูคนบ้านยายมุยเพราะว่ามันอยู่ติดกัน ลูกหลานก็เลยไม่พอใจส่งเสียงสาปแช่งย่ากันใหญ่ แม่ได้ยินก็เล่าให้ย่าฟังย่าก็ยิ่งโมโหเอามือตบแผ่นกระดานเรือนดังปังใหญ่ คืนนั้นปรากฏว่าย่าดิ้นส่งเสียงร้องอยู่ในมุ้งทุรนทุรายบอกโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยจะตายอยู่แล้ว พ่อก็ถามว่ามันเป็นยังไง ย่าก็บอกอีมุ้ยมันจะฆ่ากูอีมุ้ยมันจะฆ่าไม่มีหรอกแม่ไม่มีไม่เห็นมีใครเลยมันไปแล้วมันไปตะกี้เนี่ยมันมาบีบคอกูหายใจไม่ออกเลย พ่อก็ไปดูที่คอย่า มีรอยช้ำแดงจริงๆด้วย พ่อพยักหน้ามองหน้าแม่ แม่ก็ดูที่คอย่าด้วยอ่า ก็บอกว่าสงสัยผียายมุ้ยมาจริงๆตั้งแต่วันนั้นย่าก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ นอนอยู่ก็สะดุ้งหวาดผวากลัวผียายมุ้ย ย่าให้แม่พาไปหาพระให้ท่านรดน้ำมนต์ได้สายสิญจน์ก็ไปเอามาแต่ย่าก็ยังไม่วายโดนรบกวน พ่อจะพาย่าไปโรงพยาบาลย่าก็ไม่ไป ร่างกายย่าไม่ไหวแล้วผอมลงทุกที แล้วก็มักจะเห็นยายมุ้ยมาหาโบกมือไล่ให้ไป เสียงดังกลางดึกเนี่ยคุณประทีปนี่ตกใจตื่นทุกคืนเพราะเสียงย่า หมอจางกับหมอผีหลายคนต่างก็มาทำพิธีต่างๆนานา แต่ไม่อาจจะเอาชนะวิญญาณอาฆาตของยายมุ้ยได้ ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผียายมุ้ยนี่แข็งเหลือเกิน ทำอะไรมันไม่ได้ เป็นดวงวิญญาณของคนคดคนโกง เป็นดวงวิญญาณของคนโลภคนเจ้าเล่ห์เพทุบายนี่ปราบยาก พ่อตัดสินใจพาย่าไปโรงพยาบาลอุ้มไปเลยไม่บอกให้รู้ว่าจะพาไปไหน ย่าเห็นโรงพยาบาลแล้วบอกไม่อยู่ให้พ่อพากลับบ้านบอกว่าจะไปตายที่บ้าน พ่อก็จนปัญญาจริงๆไม่ว่าใครจะพูดยังไงย่าก็ไม่ยอมจะกลับบ้านท่าเดียว ถึงบ้านแล้วพ่อไปตามหมอจางมาอีก หมอจางก็มาทำพิธีไล่ผีที่อยู่ในตัวย่าแต่ผีไม่ออก แถมยังตบหน้าหมอจางจนหน้าหันเลยหมอจางโมโหใหญ่ขาดสติเลยทีนี้แกล้วงมีดหมอออกมาจากย่ามแทงเข้าที่หน้าท้องของย่า แต่แทงไม่เข้าอ่ะ ก็แทงจนมีดคดอ่ะ พ่อตกใจมากที่หมอผีเกิดบ้าคลั่งอย่างนั้นก็จับแกกระชากออกมา บิดแขนจนกระทั่งแกปล่อยมือมีดตกลงไปพื้นดินได้ยินดังกันทั่วอ่าได้ยินทั่วเลย นับว่าโชคดีนะที่มีดแทงไม่เข้านะ ทีนี้ย่าหัวเราะเป็นเสียงยายมุ้ยซะอีก หมอจางแกก็ยอมรับว่าลืมตัวจริงๆแกก็รีบกลับไป หลายวันต่อมาตอนบ่ายๆย่าที่นอนไม่พูดไม่จาร่างผอมแห้งเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ก็ลุกขึ้นนั่งเรียกหาของกินต่างๆนานา ให้แม่แกแกงป่า แกงปลาดุกทอดปลาเค็ม ทำขนมลอดช่องสิงคโปร์ แกกินเป็นการใหญ่กินอย่างอร็ดอร่อยอิ่มแล้วก็นอนงีบหลับไป พ่อกับแม่แปลกใจมากของคาวของหวานอย่างนี้ย่าไม่ชอบกินแต่ทำไมเกิดอยากกินขึ้นมา ค่ำแล้วย่าก็ไม่ตื่น แม่ไปจับตัวดูตัวเย็นเฉียบแข็งทื่อเลยย่าตายตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีใครรู้เลย ในที่สุดยายมุ้ยแกเอาย่าไปจนได้ มารู้กันในตอนหลังว่าอาหารที่ย่ากินเป็นมื้อสุดท้ายของชีวิตนะ แท้จริงเนี่ยเป็นของโปรดของยายมุ้ย จึงเชื่อกันว่าผียายมุ้ยเนี่ยกินซะก่อนที่จะเอาดวงวิญญาณย่าไปครับนี่เป็นเรื่องจริงที่คุณสมชาย เล่าให้ฟังว่าคุณประทีปเพื่อนแกที่อยู่จังหวัดลพบุรีนะครับ เล่าให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่บ้านของแกเองครับ
ครับผียายมุ้ยนี่เกิดขึ้นที่ลพบุรีนะครับมาเรียกว่าเฮี้ยนมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเกิดขึ้น มา จากความเครียดแค้นนะฮะว่ายายข้างบ้านอะไรต่างๆเนี่ยนะ ว่ามาหาว่าจะลุกที่แกอะไรต่างๆ เวลาแกตายไปนี่โอ้โห เรียกว่าตามมาล้างผลาญในการที่จะเข้าสิงสู่คุณประทีปนะฮะซึ่งเป็นหลานในในในบ้าน แม้เวลาจะจมน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็จะทำให้จมน้ำตาย แต่ก็ แต่ก็รอดรอดมาได้นะครับ แล้วก็ไปตามสิง ยาย นะครับ ซึ่งเป็นคนแก่ที่เป็นคู่กรณีกัน เรียกได้ว่าทนทุกข์ทรมานมากเลยนะครับทำให้คุณยายเนี่ย เอ่อเรียกว่าทนทนทรมาน เอ่อ ป่วยจนกระทั่ง แล้วก็ไม่ยอมไปโรงพยาบาล และในและในและในที่สุดก็ต้องเสียชีวิตลง ซึ่งเรียกว่าวิญญาณอาฆาตเนี่ยของคนที่คดโกงอะไรต่างๆเนี่ยก็ ร้ายแรงมากนะในการที่จะ ทำให้เกิดสิ่งต่างๆขึ้น และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล่ากันมา แล้วก็ควรที่จะมีการอโหสิกรรมต่อกันนะฮะ ตั้งในคุณความดีในการที่จะไม่ให้ภพชาติต่างๆเนี่ยนะฮะเกิด สร้างภพสร้างชาติที่ไม่เหมาะสมต่อๆไปครับ
เมื่อไม่นานมานี้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่วัดป่าเจริญธรรมหรือว่าบ้านสันขยอม ตำบลยุวาอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ท่านเจ้าอาวาสวัดนี้ชื่อหลวงพ่อจำปีสัทธายุตโตครับ เป็นพระเถระฝ่ายธรรมยุตท่านเคยเป็นศิษย์หลวงปู่ตื้ออจลธรรมโมแล้วก็หลวงปู่แหวน นับได้ว่าเป็นพระสายปฏิบัติฝ่ายวิปัสสนาธุระโดยตรง ที่วัดป่าเจริญธรรมแห่งนี้เคยมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้น โดยมีผีหรือว่าวิญญาณเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เรื่องของเรื่องมีว่ามีโยมท่านหนึ่งนำเอาถ้วยชามจานจำนวนมากมาถวายให้หลวงพ่อจำปี เพื่อให้เป็นสมบัติของวัด มีถ้วยชามใส่ถุงปุ๋ยใบใหญ่มาสามถุงประมาณสามร้อยใบ จานรับประทานอาหารอีกหนึ่งกระสอบใหญ่แล้วก็กระทะอีกสามสิบใบ หลวงพ่อจำปีท่านก็รับถวายแล้วก็ให้เอาไปเก็บไว้ในโรงครัว ห้องเก็บถ้วยชามเครื่องใช้ในโรงครัวก็มีกุญแจใส่มั่นคงแข็งแรง แล้วก็มีคนของวัดเฝ้าอยู่สามคน คือในไผ่ในจันแล้วก็ในตุ้ม เวลาผ่านไปไม่นานนัก ปรากฏว่าถ้วยชาม ถ้วยชามจานของโยมที่นำมาบริจาคซึ่งจัดใส่เข่งเอาไว้อย่างเป็นระเบียบ หายไปหมดเกลี้ยงทุกใบ ตอนแรกก็พากันสงสัยว่าจะต้องมีขโมยเข้ามาลักเอาไป แต่ห้องเก็บของก็ใส่กุญแจเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีรอยงัดแงะเป็นช่องโหว่ช่องว่างให้มุดก็ไปขนถ้วยชามได้ แล้วที่น่าสงสัยยิ่งกว่าอะไรก็คือ ถ้วยชามจานจำนวนมากมายขนาดนั้น มันมีน้ำหนักชนิดที่คนคนเดียวนี่หมดปัญญาจะเอาไปได้นอกจากจะใช้คนถึงห้าหกคนช่วยกันแบกหาม แล้วก็จะต้องขนใส่รถปิกอัพเท่านั้นถึงจะเอาไปได้ไกลๆ แต่โรงครัวก็มีคนเฝ้าถึงสามคนในหัวขโมยจะหลุดรอดสายตาไปได้ยังไง หลวงพ่อจำปีท่านรับทราบว่าถ้วยชามของวัดหาย ท่านก็เพียงแต่บอกญาติโยมว่า อุบาสกอุบาสิกาอ่าทุกท่านนะช่วยช่วยดูด้วย อ่าว่ามีข่าวคราวว่าใครเอาไป ถ้ามีข่าวก็ช่วยมาบอกท่านเพื่อจะได้ตามไปเอามาคืน ไม่ได้คิดถือโทษโกรธเคืองคนลักขโมยเอาไปแต่อย่างใด แต่ว่าไม่ปรากฏว่ามีข่าวคราวว่าใครใจบาปหยาบช้าแอบเข้ามาขโมยถ้วยชามวัด เพราะถ้ามีหัวขโมยหรือว่าบังอาจก็มาขนถ้วยชามไปจริงๆแสดงว่าไอ้หมอนี่กับพวกจะต้องติดยาเสพติดพวกของมึนเมา เหล้ากัญชายาบ้ามาอย่างใดก็อย่างหนึ่ง และคนประเภทนี้ก็คงจะไม่ขโมยถ้วยชามหลายร้อยใบเอาไปใช้ใส่อาหารกินแน่นอน นอกจากขโมยเอาไปขายแลกเงินมาซื้อสิ่งเสพติดมาเสพ ซึ่งการนำถ้วยชามจำนวนมากๆไปขายอย่างนี้ไอ้เรื่องจะเก็บเป็นความลับก็คงทำไม่สำเร็จ ยิ่งเอาไปขายให้กับวัดวาอารามที่อื่นนี่ข่าวก็จะยิ่งกระจายออกไปอย่างรวดเร็วจากปากแม่ครัวหรือว่าอุบาสกอุบาสิกาแน่นอน แต่ก็ไม่มีข่าวเรื่องถ้วยชามที่หายไปจากวัดป่าเจริญธรรมเอาซะเลย ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไปทุกคนก็เลยลืมลืมเรื่องนี้ไป กระทั่งเวลาผ่านไปได้ หนึ่งพรรษาถึงเดือนพฤศจิกายน เจ้าหน้าที่ของวัดประจำโรงครัวคือนายไพนายจันนายตุ้มสามคนเนี่ย ก็หน้าตาตื่นมารายงานหลวงพ่อจำปีบอกว่าถ้วยชามที่หายไปนะกลับมาอยู่ในโรงครัวเรียบร้อยแล้ว ถ้วยชามทั้งหมดมาวางไว้ที่เดิมเรียบร้อยครบถ้วนทุกใบ แล้วก็น่าประหลาดที่สุดก็คือถ้วยชามเหล่านี้ไม่รู้ว่าใครขนมาคืนแล้วก็ขนเข้าไปในห้องเก็บของได้ยังไง เพราะประตูก็ใส่กุญแจเอาไว้หน้าต่างก็ปิดลงกลอนแน่นหนา ไม่มีช่องทางอื่นจะเล็ดลอดเข้าไปในห้องได้ทุกกรณี อีกทั้งไม่มีใครรู้ใครเห็นว่ามีคนแปลกหน้ามาที่โรงครัวของวัดเลย การหายไปของถ้วยชามจำนวนมาก แล้วถ้วยชามเหล่านั้นได้กลับคืนมาวางไว้ที่เก่าครบถ้วน โดยไม่มีร่องรอยว่าใครเป็นคนเอาไปอย่างนี้ เป็นเรื่องแปลกประหลาดเป็นที่น่าอัศจรรย์แล้วก็ไม่มีใครให้คำอธิบายได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไรแม้แต่หลวงพ่อจำปีก็ไม่สามารถจะเฉลยข้อสงสัยนี้ได้ ท่านก็บอกสั้นๆแต่เพียงว่าเมื่อไม่มีคนเอาไป ก็เป็นไปได้ไหมว่าผีจะมาขอยืมเอาไป สำหรับผีที่น่าจะมายืมถ้วยชามวัดเนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็คาดเดากันว่า คงจะเป็นผีที่อยู่ที่หนองน้ำโบราณใกล้วัด หนองน้ำแห่งนี้เป็นหนองน้ำใหญ่มีปลาชุกชุมมากเพราะไม่มีชาวบ้านไปจับเอามากิน แม้แต่เดินเฉียดใกล้ก็ยังไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้เนื่องจากที่หนองน้ำเนี่ยผีดุเหลือเกิน บริเวณหนองน้ำใหญ่นี้ถูกปล่อยให้รกเรื้อด้วยต้นไม้พงหญ้า แล้วก็หนองก็ตื้นเขินมากขึ้นทุกที กระทั่งทางเทศบาลมาดำเนินการขุดลอกหนองน้ำพัฒนาขึ้นมาใหม่ คนก็พูดกันว่าเป็นไปได้ไหมที่พวกผีซึ่งสิงสู่อยู่ที่หองอ่าหนองน้ำปิติยินดีเนื่องจากหนองน้ำสะอาดขึ้น ก็เลยจัดงานฉลองกันแล้วก็มายืมถ้วยชามของวัดไปใช้ พอเสร็จสิ้นงานฉลองก็นำมาคืนไว้ที่เดิมอย่างครบถ้วนครับเรื่องผียืมถ้วยชาม ที่ วัดบ้านสันขยอมหรือว่าวัด ป่าเจริญธรรมเนี่ยยังเป็นที่กล่าวขวัญกันมาจนกระทั่งทุกวันนี้ว่าเป็นเรื่องแปลกหาสาเหตุความเป็นมาเป็นไปไม่ได้เลยครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องของ ผียืมชามวัด <laughs> เกิดขึ้นที่ วัดป่าเจริญธรรมนะครับอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเรียกว่าเป็นวัดปฏิบัติธรรมนะครับของหลวงพ่อจำปีซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แหวนหลวงปู่ตื้อ นะเป็นพระธรรมยุตนะฮะมีวันหนึ่งมีโยมเนี่ยขนจานชามมาถวายโอ้โหเรียกว่าเยอะเลยทีเดียวจำนวนใส่ถุงปุ๋ยมาจำนวนเป็นร้อยๆใบนะฮะร้อยๆใบก็เอามา เตรียมใส่เข่งอะไรต่างๆเก็บไว้ในห้องมี คนเฝ้าอยู่ทั้งสามคน ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่ง ตื่นขึ้นมา ประตูก็ปิดอยู่อะไรต่างๆก็ปิดอยู่แต่ปรากฏว่าจานชามนั้นหายไปเกลี้ยงเลยนะมันจะหายไปได้ไงนะเมื่อจานชามนั้นก็ใช้น้ำหนักมากเหลือเกินแต่ก็หายไปแล้วก็ไม่มีแล้วก็ใครๆก็ก็ลืมนะว่าเออ เออ ไม่ได้ไม่ได้สนใจผ่านไปเป็นพรรษา ปรากฏว่าอยู่ดีๆจานชามกลับมาเหมือนเดิม กลับมาคืนครบถ้วนนะครับแล้วก็ประตูก็ไม่ได้เปิด ก็เลยไม่เลยไม่ไม่รู้ว่า มันเกิดขึ้นได้อย่างไรก็คง คิดว่าเป็น ผีมายืมชามวัดไปใช้และผู้เฒ่าก็มามาเล่านะครับว่าผีนะที่หนองน้ำโบราณใกล้กับวัดเนี่ยก็คงจะมีงานฉลองอะไรต่างๆแล้วก็เลยยืมไปใช้ยืมเสร็จแล้วก็เอากลับมาก็เลยทำให้ ไม่เกิดร่องรอยต่างๆกันเกิดขึ้นมาอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงสนุกสนานนะครับแล้วก็มี ผียายแก่ตาแก่นะฮะเขาเล่าให้ฟังถึง บ้านที่ปิดตายเป็นบ้านไม้เก่านะฮะก็แต่ก่อนเนี่ยมี ตายายเนี่ยยายเป็นคนจีนตานี่เป็นคนไทยนุ่งสโลงเนี่ยมันหลอกแทบทุกคืนมามาหลอกมาหลอกนะฮะมาหลอกจนกระทั่งต้องย้ายบ้านไปนะก็ ยายยายมาบอกว่า อย่าด่านะอย่าด่าถ้าหากว่ามาในลักษณะนั้นส่วนคุณตาเนี่ยไปหลอกแม่เขาในลักษณะที่ออกจากห้องน้ำปุ๊บก็เห็นมายืนขวางประตูเลยต้องรีบปิดหน้าแล้วก็หายไปเลย คนที่บ้านก็บอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วถ้าหากว่าอยู่แล้วเดี๋ยวจะประสาทเสียนะย้ายไปอยู่ที่ใหม่แล้วก็จากกันไปซึ่ง ก็ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้ก็สงบลงครับ ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าต่างๆที่ ให้ข้อคิดแล้วก็รำลึกถึงอดีตนะครับซึ่งความเจริญยังไม่ถึงแล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นแปลกแล้วก็มีผีในประเภทต่างๆเนี่ยมาให้เราได้เล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ต้องขอเชิญร่วมเดินทางย้อนอดีตไปกับซีรีส์ในตำนาน เรื่องเล่าชาวบ้านอาจารย์ยอดไปในเรื่องต่างๆ